เป็นเวลา แปด รุ่นแล้ว ที่ไอเทมลึกลับต่างๆเนี่ยถูกเชื่อมโยงไว้กับพลังอำนาจอันชั่วร้ายของเขา
เมื่อเสียงระฆังดังเป็นครั้งที่ สิบสาม แต่ความตายจะไม่โอบรับใครในค่ำคืนนี้
รอจนกว่าข้าจะแข็งแรงเพียงพอที่จะหนีออกมาจากนรกได้
อีเดเฮมเริ่มแปลกๆคืออีเวนต์เนี้ยมันทำให้เดเฮมแม่งแบบปึ้งปึ้งปึ้ง
เห็นไหมมันเริ่มเยอะ
ใช่
และเดี๋ยว อี พีต่อไปเนี่ยกูบอกเลย
situation เยอะคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาอีกแล้วครับกับซีรีส์
บ้านสยองจ้องทรยศมรดกเลือด
อันนี้บีบแล้วบีบแล้วต้องพูดให้ได้ต้องพูดให้ได้
บีบแล้วนะ
ต่อเนื่องไปเลยกับคราวที่แล้วคราวแล้วก็คือโอ้โห
กินน้ำหน่อย
เจอน้องผี
เจอน้องผี
น้องผีโจน่ามาเรียกให้เล่นแล้วกลายเป็น survival game
ผีไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพื่อนเนี่ยน่ากลัว มันจะส่งผีไว้ให้เราเล่นอยู่เรื่อย
ใช่เทปนี้เรามีไอดอลสองคนเลยนะ ในเทปนี้
หนูขอยอมให้กับน้องคนนั้นนะคะ
อ่าก็เป็น episode ก่อนก็จะเป็นบ้านมาแล้วแล้วก็เกิดมาแล้วว่าผนึกกำลังจะถูกทำลายเขากำลังจะฟื้นคืนชีพอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวมาดูกันว่า ยี่สิบสี่ ปีถัดมาในบทที่ แปด นี้จะเป็นยังไงอ่า
ผมนั้นเป็นเด็กน้อยอายุหกขวบครับ
เอ้าเหรอ
ชื่อน้องเวนครับจากครอบครัวไวเกิลครับเรียกผมง่ายๆว่าเด็กเวน
ๆเด็กเวน
ยุคนี้คือยุคแห่งการ mix of culture
อ่าอ่า
หลากหลายมากหัวนี่มองโก
อ่า
เสื้ออินเดีย
อ่า
กางเกงฮาวายเสื้อ
เสื้อ
เสื้อฮาวาย
อืม
กางเกงยูนิโคจากญี่ปุ่น โอ้มั่วเลย เป็นเด็กกำพร้าครับ
อืมติดอาวุธเลยเหรอมาถึง
ไม่ใช่กัน ผมเป็นเด็กกำพร้าครับ
อ๋อ
ที่
อ๋อเข้าใจ
โตมาแล้ว
เด็กกำพร้าอ๋อถือมีด
ไม่มีครอบครัวเลยแต่ว่าผมได้นามสกุลไวเกิลมาตั้งแต่เกิด
อ่า
อยู่ในสูจิบัตรผมอยากมาตามหาพ่อแม่ผมหรือว่า
อืม
ที่บ้านหลังนี้
หรือว่าต้นตระกูลผมว่าเฮ้ยประวัติความเป็นมาผมเป็นยังไง
อืม
ดีครับ
เด็กเวนเด็กเวน
เด็กเวน
สวัสดีค่ะโอลิมปัสค่ะอายุสี่สิบสามปี
อืม
เป็นแฝดผู้พี่ของโอเปียมค่ะ
อืม อ๋อ
อ๋อแต่คุณคุณแฝดเยอะมาก
มีไอ แฝดเยอะค่ะทำอาชีพเป็นคุณหมอชันสูตรศพ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นหมอที่มี sense ที่สามารถแบบเข้าใจโลกหลังความตาย
เอาแล้วมึงมึงมึงไปเก่งเกินอีกแล้วมาเก่ง
กูสาขาเดียวมึงกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยกูบอกว่ากูเป็นหมอกูคุยกับวิญญาณได้
มึงบอกเออคุยก็คุยกับวิญญาณได้ก็โกงแล้วมึงดูกูหกขวบแถมยังกำพร้ามึงไปสู้อะไรมึงอ่ะ
มึงกำพร้าไง
โอ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะดิถึงเวลามึง
ให้อะไรกันต่อ
เอาอีกแล้วญี่ปุ่นอีกแล้ว
ชิก้าชิก้าลูนหัวใจของเธอให้ฉันนะ
คนอื่นเขาบัตรจับมือมึงอะบัตรจับตีน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อซากุระแซ่ตั้งค่ะ
โอ้ ตายห่า
มาจากญี่ปุ่นค่ะพอดีเป็นผู้หญิงคนเดียวของตระกูลนี้ค่ะ
โอเคโอเค
เป็นหลานค่ะเป็นหลานแบบส่งทอดต่อๆกันมาค่ะจริงๆแล้วรุ่นก่อนนะคะเป็นคุณปู่ของดิฉันเอง
อ๋อปู่โนบิตะ
ใช่ค่ะชิก้าชิก้าลูน อายุสิบเก้าปีค่ะ
อายุจริงเท่าไหร่คะ
สิบเก้าปีค่ะคือเรารู้สึกว่าเราโดนส่งมาเพื่อสร้างสีสันแล้วก็อาจจะมาเดบิวต์แถวๆนี้ค่ะ
มึงมาเดบิวต์แถวนี้
เดบิวต์ในบ้านผี
ยังไม่เดบิวต์ด้วย
ยังค่ะ
เป็นเด็กฝึก
เด็กฝึกค่ะดิฉันมีไอดอลประจำตัว
อุ้ยอย่าบอกนะชื่อ
คนม่านมุกค่ะ เขาออกซิงเกิลเดี่ยวคิดซิมุก
ทำไมไม่ตอบไปเชอปางอะไรฮะ
ตอบค่ะ
รักจริง
รักจริงค่ะ
อ่าโอเคอ่ะ
ใช่ค่ะดิฉันคือดรมุกกี้มานีน่านะคะก็หลังจากที่เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเห็นเพื่อนนะตายไปหลายคนความรู้สึกผิดประกาศกินหัวใจ ได้ทำการแบบตอนนั้นอายุสิบเจ็ดก็เลยแบบว่าไปทำการเรียน
แต่ไล่ตีเพื่อนนะ
ไล่ไล่เอาเสียไปแทงเพื่อน
ก็เลยไปเรียนแพทย์มาเพื่อแบบเอ้ยอาจจะแบบว่ามาคอยช่วยเหลือเออ
อ๋อพยาบาล
ดีฮะ
ครับผมชื่ออิบราฮิมาอองรีดูหนัง
อิบราฮิมา
อิบราฮิมา
อายุสิบเก้าปีเป็นพวกชอบท้าทายเรื่องบ้านผี
อ๋อคือลองของ
เป็นว่าเด็กลองของ
ลบหลู่
และผมเห็นเฮ้ยบ้านนี้เหมือนมีผีพวกผีไอดอล
อ๋อ
ผมเลยตามเข้ามา
คุณอายุเท่าเขาเลยอย่างนี้คุณอยากเป็น
stalker ปะเนี่ย
เป็นแฟนกับเขาไหม
ชิก้าชิก้ารู้หัวใจของเขา
ไม่ใช่ผีเหรอ อันนี้ไม่ใช่ผี
คนครับ
คนคนครับผมไม่เอาละไม่อยู่แล้วบ้านนี้
เฮ้ยพี่ชวน
อะไรเอ่ย
พี่ชวนยืนแจกคอลลิ่ง
โอ้ขอโทษ
อ่ะหยิบเลย คนละอันไปเลยอ่ะได้ไปเลยครับ
Experimentist ฮะตัวใหม่เดี๋ยวเราเล่าทีละ
Investigator
ตัวใหม่
อุ้ยสกอล่าโอ้ย
ตัวเก่า
เซีย
เฮ้ยเซีย
เว้ยหนูเหมือนตัวเดิมปะเนี่ยใช่
ใช่
Experimentist นี่ตัวใหม่ครับ ก่อนที่ทอย roll อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ knowledge สามารถเสียหนึ่ง knowledge แล้วเลือกให้ลูกเต๋าทุกตัวเป็นเลขหนึ่งได้
เราไม่เล่นอีเวนต์ไม่ใช่เหรอ
แทนที่จะทอยสมมติต้องทอย สาม ลูกก็ได้ สาม แต้มชัวร์ๆคือแต่ต้องลด knowledge หนึ่งอัน
อืมอย่างต่ำ
Investigator ตัวใหม่เหมือนกัน Investigator คือเลือกไม่เล่นอีเวนต์ได้ Scholar คือทำอะไรนะ
เศร้าเกิน
เอา knowledge ตี
โนเลตี
อ่าโอเค
เอาความรู้ตี
เอาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เข้าบทที่ แปด เลยตระกูลเอนซาเนีย ได้มรดกไปตกทอดเป็นบ้านของตัวเอง
ค่ะ
ดังนั้นจะเป็นคนอ่านบทนำนี้นะครับ
บทที่แปดวันอาทิตย์ คืนนี้พวกเรามารวมตัวกันที่สวนของคฤหาสน์เพื่อดูฝนดาวตกภายใต้แสงจันทร์วันเพ็ญคืนมงคลที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งในรอบหลายร้อยปี เมื่อปรากฏการณ์นี้เริ่มต้นเราได้ยินเสียงระฆังโบสถ์ดังกังวาน
ระฆังบ่น มันบ่นเหรอ ดิสนีย์ปะเนี่ย ในชีวิต
ราวกับว่ามาจากโลกอื่น
อืม
เมื่อเสียงระฆังดังเป็นครั้งที่สิบสามมีลูกไฟพุ่งขึ้นมาจากใต้พื้นดิน เผาไหม้ร่างของเจ้าของคฤหาสน์แต่ความตายจะไม่โอบรับใครในค่ำคืนนี้ผู้ทรยศวิ่งเข้าไปในบ้านผิวหนังไหม้เกรียมด้วยไฟจากขุมนรกเสียงกรีดร้องค่อยๆกลายเป็นเสียงหัวเราะคิกคัก ปีศาจใต้พิภพได้ฟื้นคืนชีพขึ้นแล้วผนึกที่สองได้ถูกทำลายหมดสิ้นณตอนนี้ประตูสู่นรกได้ถูกเปิดขึ้นและไม่นานมันจะทำลายโซ่พันธนาการของมันได้มีเพียงพวกเราเท่านั้นที่จะยืนอยู่ระหว่างมันและการกลับมาของมัน
พวกเรา
อืม
พวกเรา
คนถือโฉนดเป็นคนทรยศทันทีครับ
เอ้า
ตอนแปลมากูกรี๊ดมากเลยกูแบบอ้า ไม่มีครึ่งแรกครับตานี้เราเล่นฮอน ยี่สิบเก้า
เย้เดือด เดือด
แล้วบอกว่าตัวเองเป็นหมอ จะบ้าไก่บาป
รักสำหรับษา
โดนหลอก
โดนหลอกกันทั้งบ้านครับแล้วก็
บ้านยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ
ชิบหาย
ถึงว่าให้กูแนะนำตัวซะนาน
ก็บอกรอบนี้นะทำตัวไปเลย เดี๋ยวมานี่เลย จะเล่นฮอนที่ ยี่สิบเก้า นรกแตกครับ
โอ้โห
อุ้ย
นรกแตกเลยเหรอ
ดังนั้นตอนนี้อ่ามันมุกยังไม่เคยเจอสิ่งนี้เราจะถูกแบ่งเป็น
อะไรอ่ะ
สอง ทีม ทีมฮีโร่ครับ จะอ่าน Secret of Survival ครับ Traitor จะอ่านเล่มนี้ เดี๋ยวมันมุกไปแอบไปอ่านกับเราข้างนอก
สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกแบบรายเดือนใหม่มาแล้วจ้า เราจะมีสามระดับเหมือนเดิม
รัชทายาทประกาศลุยสุดกำลังค่ะ สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ จะได้สิทธิ์การดูวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำด้วยนะคะ แล้วก็รับของที่ระลึกและเข้าร่วมงานอีเวนต์ฟรีเลยค่ะ และมีสิทธิ์เข้ารับชมรายการสดฟรีของ member ที่ครบ หก เดือนขึ้นไป
องครักษ์พิทักษ์กำลังใจ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สิทธิดูวิดีโอก่อนใคร และกิจกรรมร่วมสนุกสำหรับ member โดยเฉพาะครับ
ชาวบ้านสองกองกำลังเสริมค่ะ สามสิบห้า บาทต่อเดือนก็จะได้รับอีโมจิท้ายชื่อค่ะ แล้วก็สิทธิ์คอมเมนต์ในช่องพิเศษสำหรับ member ด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง bgn Squad นะครับ แล้วก็มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนกันเยอะๆนะครับ
เป็นเวลามากกว่าแปดรุ่นแล้ว ที่สิ่งของปริศนาได้ถูกครอบงำไปด้วย ความชั่วร้ายของเขาผู้นั้น ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัด ตุ๊กตา หรือแม้แต่ผ้าคลุมหน้า ทุกชิ้นต่างถูกเชื่อมเข้าด้วยกัน และส่งต่อมาหาเราผ่าน The Helm โอเมนแต่ละชิ้นต่างติดมลทินไปด้วยเปลวไฟ และถูกกักขังไว้ในขุมนรก ที่ซ่อนลึกอยู่ภายใต้บ้านหลังนี้ โอเมนพวกนี้ก่อให้เกิดความบ้าคลั่ง การนองเลือด และความเสียสติ ในตอนนี้ เขาผู้นั้นได้ตื่นขึ้นแล้ว เขาสะสมพลังมากพอที่จะทำลายกำแพงระหว่างโลก และขุมนรก พวกเรามีแค่ความหวังเดียวเท่านั้น ซึ่งนั่นก็คือ โอเมนชิ้นแรก จอกศักดิ์สิทธิ์ พวกเราสามารถใช้มันเป็นไฟนำทางไปสู่เขาผู้นั้น การเชื่อมต่อระหว่างจิตวิญญาณของเขา และจอกศักดิ์สิทธิ์มีความแข็งแรงมาก ซึ่งมันจะนำทางพวกเราไปสู่ขุมนรก และเขาผู้นั้นจากอีกโลกหนึ่งได้ พวกเราจะต้องฆ่าเขาให้ได้ก่อนที่เขาจะเป็นอิสระ คุณจะชนะก็ต่อเมื่อคุณหา Corner of the Hell เจอ สี่ อันครับ และฝั่งฮีโร่เนี่ยต้องครอบครองจอกศักดิ์สิทธิ์ คุณสามารถใช้ The Helm กี่ครั้งก็ได้ เมื่อเปิดเจอ Event Tile ไม่ต้องจั่วการ์ด และสามารถเดินต่อได้เลย การสำรวจ Outer World เนี่ยคุณสามารถไป Outer World ผ่าน Omen Tile ที่ยังไม่ได้วาง Search Token เมื่อใช้ Omen Tile แล้วให้นำ Search Token มาวางที่ Omen Tile นั้น ส่วนการ Invoke เนี่ยสามารถใช้ The Helm ได้ ถ้าหากถูกจัดจะสามารถเลือกใช้ความสามารถได้หนึ่งอย่าง ระหว่าง หนึ่ง Monster จะถูกฆ่าแทนการถูก stun สอง สามารถดูการ์ดใบบนสุดของ Outer World ได้ สามารถเลือกฝังมันหรือว่าปล่อยมันไว้แบบเดิม หรือ สาม วางฮีโร่ที่โดนจัดไว้บน tile ไหนก็ได้ที่เปิดแล้ว หากผู้ทรยศถูกจัด ผู้ทรยศจะได้ค่า status ใดก็ได้เพิ่มหนึ่งแต้ม การค้นหา Corner of the Hell ถ้าเจอการ์ด Corner of the Hell ห้ามฝังการ์ดใบนั้นหลังจากโดน damage ให้วางไว้ข้างๆแทน เมื่อวางมุมนรกครบสี่มุม และมีจอกศักดิ์สิทธิ์ คุณจะเป็นผู้ชนะทันที เขาผู้นั้นพร้อมแล้วที่จะตื่นขึ้นมา และเขาคิดว่าข้าเหมาะสมแล้วที่จะเป็นทูตของเขา ข้าเป็นแค่หนึ่งในสาวกของนายท่าน กุญแจทั้งสองได้ถูกทำลายลงแล้ว มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ข้าจะได้นำของขวัญที่นายท่านเรียกหา มาถวายแก่ท่านผู้นั้น
สิ่งที่รู้คือพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะหานรกใน Other World Other World เมื่อกี้มันมันมันยังไม่เจอเกมที่แล้ว แต่มันจะเป็นอีกโลกหนึ่งที่บอกว่าผ่านห้องใต้ดินไปมันจะมี
อืม อืม
Other World และเขาจะพยายามหาทางที่จะทำร้ายท่านผู้นั้นด้วย Chalice คุณชนะต่อเมื่อทำสัญลักษณ์ที่ฮีโร่ทุกคนได้ ใช้วิธี Attack Hero เพื่อที่จะ mark
Attack ก็คือแบบว่าต้องแบบตีให้ได้อะไรเงี้ยหรอ
พวกเขา Attack ด้วยไหมใช่ แต่คราวนี้เดี๋ยวมันอาจจะมีแบบกดเดี๋ยวเราว่ากันสองคือสามารถสติกเกอร์ Hem กี่ครั้งก็ได้
อืม
ใน haunt นี้เพื่อจะ reroll แต่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง roll เท่านั้นโอ้ยปกติมัน
ก็คือได้เรื่อยๆเลยเหรอ
Hem หนึ่งครั้งต่อหนึ่งหนึ่งตา
โอ้ my god
แต่ตอนนี้ทั้งหมดใน turn ต้องต้อง roll สองครั้ง
อืม
ก็ทีละ roll ก็ Hem หนึ่งครั้งก็ได้อะไรเงี้ยอู้ สามคือคุณสามารถปลุกผีดิบขึ้นมาได้ monster จะเป็น Inhabitant Thrall โดยปกติแล้วมันจะ stun แต่ฮีโร่อาจจะมีวิธีฆ่ามันได้ เรายังไม่รู้ว่าคืออะไร ไม่มี ability ไม่มี action
อือฮึ
แต่ attack ได้เป็นการจู่โจม
แต่ว่าจู่โจมได้แล้วจู่โจมด้วยอะไรอ่ะ
จู่โจมได้ trait ไหนก็ได้นั่นเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันมี
เหตุไหนก็ได้
trait อะไรแต้มเท่าไหร่บ้าง เราก็แอบเช็คได้ว่า trait เราได้เปรียบใครยังไงก็จะอย่างนี้ monster จะเล่น
อืม อืม
หลัง traitor เสมอ มี reaction ก็คือ when a hero would die ถ้าฮีโร่ตาย เขาจะไม่ตาย และไม่กลายเป็นผีด้วย ดังนั้นแบบ <coughs> ตีให้ตายแต่มันจะแต่แต่เขาจะไม่ตาย เขาจะไม่กลายเป็น ghost เขาจะแค่โดน mark หัวไว้ แล้วทุกอย่างจะกลับไปที่ critical คุณเป็นแบบมอนตัวแรกของ The Wolf trait จะไม่สามารถลงไปต่ำกว่า critical แปลว่าเธอไม่มีวันตาย
โอเค
แน่ๆ <laughs> ผมไม่สามารถต่ำกว่า critical ได้
อือหือ
ฮีโร่จะสามารถโจมตีได้ด้วยอาวุธที่ถูกทำให้เป็นอาวุธประจำตระกูลเท่านั้น
โอ้ my god
โอ้เขาเหนื่อยแน่ๆถ้าเขาตีด้วยอาวุธที่ไม่ใช่อาวุธประจำตระกูลให้พูดว่า แกมันอ่อนแอ แกอ๋อไม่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 ใช่แกเธอต้องใบ้เขา
โอเค
<laughs> You are lacking the strength of your ancestors ก็แกมันแกมันไม่มีพลังจากบรรพบุรุษของแก
อ่า
แกมันอ่อนแอก็ได้ก็ด่าไปก่อนแต่ว่าไอ
แกมันอ่อนแอ
ให้ให้แบบ
แต่ต้องใบใบนิด
ให้ใบ้นิดนึงว่าแบบว่าแบบมึงอะไม่มีพลังบรรพบุรุษอะ
อืม
แล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องอธิบายอะไรทั้งสิ้นในกล่องนี้ให้ฮีโร่ฟัง สิ่งที่ทำได้เราอาจจะสะกิดสะกิดแบบนี้คือทำอันนี้ได้ทำนี้ได้ invoke กับ invoke จะเห็นว่า use the helm หรือ raise undead ถูกปะจะเห็นว่า action มันชื่อคำเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้สองครั้งในหนึ่ง turn
อือหือ
เนาะเราจะสามารถใช้ action หนึ่งคำได้ในหนึ่ง turn ถ้าเกิด invoke อยู่ใน tile เดียวกันกับ inhabitant symbol take both inhabitant cards with that symbol from the tomb inhabitant ที่เมื่อกี้เธอเจอพวกพวกหมาพวกแมวพวกอะไรพวกเนี้ยเออจริงๆเราเล่นกันมาแปดแปดเกมแล้วเนาะพวกเกมก่อนๆอ่ะจะมีตัวพวกนี้อยู่ด้วย
อือหือ
ที่บอกว่าแบบแก่ตายไปตามอายุขัยมันก็ออกจากเกมไป แต่มันจะกลับมา
อ๋อ
มันจะกลับมาด้วยไอ้พวกแมวแมวอะไรเงี้
จอนชาวไร่
ใช่ตอนชาวไร่หรือพวกนี้มันจะกลับมา
ยนะ
ตัวเดิมๆมันจะกลับมาได้ ถ้าเธอถ้าเธออยู่ในห้องช่องที่มี symbol ของผู้ชายผู้หญิงหรือสัตว์
อ่า
อ่า consult the helm ถ้าเราเป็นคนโดนจัด
อือหือ
เลือกหนึ่งในสิ่งเหล่านี้ นั่นแปลว่ามันเลยมันมันเสริมกันกับการที่บอกว่าจริง ๆ แล้วเธอสามารถ use the helm กี่ครั้งก็ได้ เพราะว่ายิ่งเธอมีสติกเกอร์แปะใน the helm มากเท่าไหร่อ่ะเวลา consult โอกาสที่จะมาเจอตระกูลเราก็จะเยอะขึ้น
อืม อ่า
ไงว่าเออเวลา consult เนี่ยสามารถหนึ่ง raise undead โดยที่ไม่ต้องอยู่ในช่องที่มี inhabitant ก็ได้ ช่องนั้นไม่มีสัญลักษณ์แต่บังเอิญคุณ consult แล้วเจอตระกูลตัวเองคุณสร้างเลย
อืมก็คือสร้างได้เลย
ขึ้นมาทันที ใช่ หรือ gain หนึ่ง into different trait บวกหนึ่งสอง trait อะไรก็ได้เพิ่มเพิ่มหนึ่งเพิ่มหนึ่งแต้ม หรือวาง inhabitant ทั้งหมด ลงไปในช่องช่องเดียว เอา monster เอาตอของเธอทั้งหมดอะออของเธอทั้งหมดไปวางในช่องช่องเดียว ถ้าฮีโร่โดนจับฮีโร่คนนั้นโดนสอง general damage แปลว่าการการที่เธอ consult the helm ยังไงเธอได้ผลประโยชน์อยู่แล้ว ถ้าโดนตัวเองไม่ปลุกผี ก็ได้ก็ได้ trait
อืม
ถ้าโดนฮีโร่ฮีโร่เสียสองเป็นเวลา แปด รุ่นแล้ว ที่ item ลึกลับต่างๆเนี่ยถูกเชื่อมโยงไว้กับพลังอำนาจอันชั่วร้ายของเขา ทั้งเข็มกลัด ทั้งตุ๊กตา หรือแม้กระทั่งผ้าคลุมหน้าธรรมดาก็ตาม สิ่งของทุกอย่างเหล่านี้เชื่อมโยงกับพวกเราผ่าน The Helm ทั้งหมดเนี่ยถูกโซ่พันธนาการเชื่อมเข้าไปสู่นรกใต้บ้านหลังนี้ โอเมนแต่ละชิ้นพวกเนี้ยทำให้พวกเราสิ้นสติ บ้าคลั่งฆ่ากันแล้วก็กลายเป็นบ้า แต่ตอนนี้เขาเนี่ยได้ตื่นขึ้นแล้วภายใต้บ้านหลังนี้ เขามีพลังเพียงพอที่จะทำลายกำแพงระหว่างนรกและโลกของเรา เรามีความหวังเพียงหนึ่งเดียว โอเมนใบแรกของเขา ในฝั่งของ traitor ก็คือเขาตื่นขึ้นแล้ว เขาพบฉันแล้วเขารู้ว่าฉันเนี่ยมีค่าพอที่จะเป็นทาสของเขา แต่ฉันเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในสมุนอีกหลายต่อหลายตัว ฉันจะเอาของขวัญไปฝากเขาสิ่งที่เขาต้องการแค่นี้
โดยทั่วไปแล้ว Haunt จะเกิดขึ้นด้วยการให้ฮีโร่ที่อยู่ไกลจาก traitor ที่สุดเริ่มก่อน
ซากุระเริ่มก่อน
ซากุระเริ่มก่อนเลย Idol vs Idol
ดิฉันเข้าบ้านนี่ไหมคะ
อ่ะใช่ เฮ้ยหรือจะไปเปิดข้างนอก คุณจะไปเปิดข้างนอกก็แล้วแต่คน
อ่ะผมเปิดห้องนี้
ใช่แต่ ground floor ครับ Chapel ฮะเป็นห้องสวดมนต์ ในห้องนี้มีอีเวนต์แล้วก็มี epic อยู่แต่ไม่แต่ว่าไม่มีแล้ว inhabitant ตอนนี้ตายหมดแล้ว
อีเวนต์ก็ไม่มี
อีเวนต์ก็ไม่มีครับ
เดินต่อ
เอ่อสามารถ invoke เพื่อเอา sanity ได้นะครับ
ไปต่อค่ะ
เจอ item ในห้องนี้ครับ แล้วก็มี inhabitant หมาแต่ก็หมาก็ตายแล้วเหมือนกันครับ
ตายเหมือนกัน
อ้าวแบ็คฮาวไปแล้ว
item ที่ ground floor ชิ้นแรกเจอกับที่เจาะเลือดโบราณ อันนี้จะเอาเป็นของประจำตระกูลก็ได้นะครับ เวลา operate ให้ take สอง physical damage แล้วจะได้ หนึ่ง knowledge กับ หนึ่ง sanity
อ่ะ ตาคุณเอออโอ
ครับผม ผมเปิดประตูบ้านครับ ผมเดินอีกสักหนึ่งครับ ผมเลี้ยวขวาครับ
เจอกับ
ให้
Unfinished room เป็นห้องที่มี item ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งที่มันไม่มีวันเสร็จ ผมไม่มีความคิดที่จะทำให้มันเสร็จหรอก ผมแค่ยืนมองมันก็พอ
นี่ในห้องนี้นะครับ เจอกับของที่อยู่ในห้องนี้บ่อยๆเหมือนกัน หน้าไม้แซ่ตั้ง เป็นห้องที่ชอบเจอหน้าไม้อ่าโอเค
ตระกูลดิฉัน
ผมเดินอยู่ข้างนอกเลยครับ เดินไปทาง
ออกมาข้างนอกนะครับ
โอเค
outside ครับ เจอกับ Blood Field ครับ
อีเวนต์ไม่มี
ไม่มีอีเวนต์ครับ ไปต่อได้ครับ
เดินต่อไปทางพี่วัดครับ
เดินต่อไปทางพี่วัด outside นะครับ outside เจอกับ
เฮ้ย
Omen Omen
อันนี้เนาะ
Omen
Stable ครับ
Omen
โรงม้า มี Omen อยู่ครับ รับ Omen ไปก่อนเลย เจอกับ Hand Mirror of Dimension ฮะ กระจกมือแห่งมิติ เอาไว้วาร์ปไว้ขโมยไว้อะไรได้
เฮ้ย เราขอดูไอ้ของฝั่งเราดีว่าเราทำอะไรได้ไหม
เพราะเราเจอ Omen แล้ว
อืม
แต่ว่าจั่วจั่วการเราหยุดครับ คิดว่าเป็นตาต่อไป ถ้าจะทำอะไร เกมเร็ว
พี่เปิดข้างนอก
คุณอับดุลเลาะ
เดินมาครับไม่ใช่ผม
ปกติเวลาจั่วการแล้วมันต้องหยุด ดังนั้นแบบถ้าคุณได้ Omen ไปก็ต้องหยุดอะไรเงี้ย Arboretum ฮะเจอ Omen เหมือนกัน
เย้
มันบอกเราว่า
ได้
บอกว่าบอกเราอย่า spoil
ตุ๊กตา
ไม่ได้ spoil ก็เจอก็ดีใจไง
ตุ๊กตานี้ถือไว้ได้ผีหนึ่งตัวอยู่ในมือ
ตุ๊กตาของดี
ตุ๊กตาของดีครับ จบแล้วเหมือนกันเข้า turn ของ
แน่อยากจะรู้ว่าเขาทำอะไร
เก่งนักใช่ไหม
คุณมุกกี้มาดีนา
เก่งนักใช่ไหมกลางวันทำเป็นเก่งนัก
อยากขอให้สมาธิ เดิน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 มาตรงนี้ค่ะ
หนึ่งสองสามหรือจะเราจะทำสิ่งนี้หรือเปล่า
อ่ะทำเลยไหม
เลยอ่ะ
เอาแล้ว
Traitor ใช้ action ที่ชื่อว่า Invoke ครับ Consult the Helm ครับ เลือก rune มั่วๆมาอันหนึ่งฮะ V มีไหมครับ
ไม่มี
มีสีม่วงครับ
กูเองกูจำได้
ชิปหายสายที่นี่
โอ วี กูจำได้
สอง General Damage ครับ
ว้าย
มาถึง
แล้วก็เอากลับเข้าไปด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้มันเอาไว้เอาไว้ consult
เอาไว้สุ่มยังไง
เอาไว้สุ่ม
กูบอกต้องตีมุกก่อน
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
จบ turn
มึงอะ
แล้วทำตรงไหนก็ได้เหรอ
ไม่บอก
ไม่บอก หนึ่งสองสามยังเดินได้อีกหนึ่งนะถ้าจะเดินเดินได้อีกหนึ่ง
เป็นไปได้นะโดนสอง damage จากผีก็ได้นะ
ถ้าเดินได้อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งจะทำยังไงครับจะดักหน้าบ้านก็ได้จะดักตรงนี้ก็ได้จะดักอีนี่ก็ได้อันนี้อาจจะพูดจะดักตรงนี้ก็ได้อ่ะเหลืออีกหนึ่ง
ไม่เป็นไรหนูหนูหนูมาตรงนี้เนี่ย
โอเคมายืนกองอยู่มายืนรอหน้าบ้าน
<laughs> มาท้าทายวะมายืนรออย่างท้าทาย
เข้า turn monster ไม่มี monster ครับไปต่อครับ
ทางแนวตรงเลยนะ
ซากุระขอเดินไป
พี่สาวซากุระ
เดินมาหน้าค่ะ
ซากุระเจอห้อง porch ครับห้องนี้เชื่อมกับ front step front step คันนี้
อ่าออกไปนอกข้างนอกได้
คืออันนี้ไปหน้าบ้านได้เออทีนี้สามารถจากนี้ก็มานี้ได้เหมือนกันอ่า
แต่เราอยู่ข้างในก่อนดีกว่า
เอาแล้วไงอยู่ข้างในคุณรีบหนีออกมาก่อน
ไม่มีอีเวนต์ไปต่อได้ครับ
อืมมาทางนี้ค่ะ
เลี้ยวมา
เออ
ground floor ครับ
มีโอเมน
เจอกับ kitchen ครับมี omen อยู่ในห้องนี้
คีเชียนคีเชียน
แล้วก็กินได้เพิ่มไหม omen ที่คุณเจอในห้องครัวนี้คือ Wedding Veil of Devil ครับผ้าคลุมหน้าที่สามารถเดินได้ตามผี
อ่ะ อุ้ยของด
เดินตามผีขอีงดี
ใช้ effect move ได้ตามผี
อันนี้มีผีปะ
แสดงว่าเนี้ยมันดีกับ Rouge of Insanity ใช่ไหมมันบวกเดิมเหมือนกันแต่มันดีกว่าตรงที่มันทะลุทุกอย่าง
ใช่
ใช่มันมันข้ามมันข้ามมันข้ามความแย่ของ
ผีพาไป
อ่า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 
ห้องได้อะเออสิ่งเนี้ยอ่ะกินกิน
ใช่
อ่ะกินกินกิน
กิ น
ใช้อะไรกินนะ
ใช้ไม้ครับไม้โร
อื
ไหม
สี่
ม
สี่ชูก้าชูก้าลูน
อืมอ่าไล่มนไล่มน
ความแข็งแกร่งนี้ให้ชนะ
โอ้สามเพราะอิ่มอิ่ม
สาม ละ
อิ่มติดที่ไปครับ
อิ่ม
โอลิมปัสเดินครับ
โอลิมปัสเดินไปไหนครับนี่
เดินมาเลยครับใช่ครับผม
อืม
ยังหา ground floor ต่อนะครับ เจอกับ collapse room ครับเข้า collapse room ปุ๊บโดนทันทีสอง
เอาอีก
physical damage
ไอไอ
โดน
โอ้โห
โหคุณโดนหนักอีกแล้วอะ
ถ้าจะจำก็จำ
นานานา นา
อันนี้ก็คือบังคับอบลงไปเลยใช่ไหม
ตกตึ้งโดนสอง damage
เดินต่อได้ไหม
ต่อได้เดินต่อได้
เปิดไปเลยครับ
แต่ว่ามันมี last obstacle มันมันได้ใช่ไหม
ผมก็ยังเหลือจะเอเบบี
เจอ
item ครับ
อ่า
Operating Theater เป็นห้องผ่าตัดสามารถ operate
เอาแล้วไงเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
คนอื่น ที่อยู่ในห้องเดียวกันได้
ไอ้เสือ
ต้องมีคนไปช่วยเขาอ่ะ
ถ้าเกิดได้เจ็ดบวก heal ทุกอย่างเลย
อ๋อ
ถ้าได้สี่ถึงหก heal หนึ่ง trait แต่ถ้าได้ศูนย์ถึงสามเนี่ย operate ไม่สำเร็จเขาโดนสอง
โอเค โดดาเบส
damage
โอ้โห
โอ้
ผ่าตัดผ้า
กูอยู่เฉยๆแล้วกัน
ต้องเป็นพี่ขัง
ได้ item ด้วยครับ
เพล่า
กระดิ่งดิ้งดองครับ
ทำไมกูได้ตลอดเลยดิ้งดองเนี่ย
เบล กระดิ่งดิ้งดอง ถ้า charm ปุ๊บจะ gain หนึ่ง sanity แล้วก็ move ทุกคนเข้ามา
อืม
อ๋อ
move ทุกคนไปไหนก็ได้หนึ่ง tile ไม่ต้องสนใจ obstacle
อืม แต่ละหนึ่งคน
แล้วต้อง bury
โอเค
อืม jobs
ผมทำการ search the other world
เดินเลยครับเดินคุณเดินช่องแรก
อ่า ครับ
เข้ามาใน Other World เลยครับ
ยา
ตึง
หนึ่ง
เจอ Curse of Savagery ครับจะหยุดตรงนี้ไหม
เดินได้ต่อ
ไม่หยุด
ไม่หยุด สอง คุณเจอ Bottle of Mist เป็น item ครับ ถ้าคุณมี สี่บวก Sanity คุณสามารถลดหนึ่ง Sanity ได้แล้ว อันนี้ก็จะ drink ได้ ถ้า drink warp ได้เราลดหนึ่ง knowledge Bottle of Mist ถ้าถืออยู่กับตัวเวลา drink
ไม่เอา
warp ไปไหนก็ได้
ไม่เอา
ไปต่อ
ไม่เอาไปต่อนะครับ ช่องที่ สาม Curse of Endless Hunger ครับ เป็น Curse
ไม่เอา
ไม่เอาแน่ๆ Curse เนาะปึ้ง เจอ Land of Giant เป็นตัวสุดท้ายครับ ถ้าจบ
อ่ะ
turn ที่นี่
อืม
จั่ว top tile of stack วางไว้แล้ววางตัวเองไปที่นั่นแล้ว take หนึ่ง Mental damage
ได้
ได้
โอเค
เอาครับ
เพราะฉะนั้นผมเอาผมเอานี้ปุ๊บฝังก่อนนะ
ครับ
อ่ะสี่อันนี้ก็ฝังเข้าไป
แล้วก็วาง search token ที่ Omen นั้น
ขอเช็คอีกรอบหนึ่ง ได้
อืม
Draw the top นะครับ เป็น upper floor
อืม
ไปเจอ blue bedroom
โดดเดี่ยว
อ่า
อยู่ที่ชั้น สอง
ไปได้อีก
ตัวไหนวะตัวนี้ไปอยู่เลย
จบยัง
โอเค
เสียหนึ่ง dice of mental damage ครับ
โอเคครับ
เย่
ไม่เสียครับ
ไม่เสียครับ
อิบราฮิมาเข้า Other World ครับ
คุณอิบราฮิมา search token เข้า Other World ครับ หนึ่ง มาเจอกับอีเวนต์ครับ ชื่อ Metamorphosis เมื่อเกิดขึ้นเกิดทันทีครับ Bury Sacred Item ได้มีปะ
มีไหมสักเ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีถ้าเกิดไม่มีเสียหนึ่ง Sanity ครับ เสียเลยครับ
เสียเลย
ดิ้งดองคุณอยู่นี่
เดินต่อคุณเดินต่อไป
เดินต่อครับ
เดินต่อก้าวที่ สอง เจออีเวนต์อีกเมื่อเจอ
แปดเมตร
คุณสามารถ Bury Non Omen Weapon ได้ครับ มีไหมครับ
มีไหมครับไม่มี
ไม่มี
มี
เสีย สอง Physical Damage ครับ
ไอศาสตร์
เฮีย
ต้องเดินต่อต้องเดินต่อ
โอ้นี่คุณเดินผ่านนรกภูมิ
คุณใช่ คุณแบบ ก้าวแรกไม่ไหม
ก้าวที่สองใครเห็นก็นึกว่าตาย
ไปต่อพี่วัด
ต่อครับ
มาขนาดนี้แล้ว
ก้าวที่สามครับ อีเวนต์อีกแล้วครับ
เฮีย
เมื่อเจออันนี้คุณสามารถ Bury Sacred Item มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
เสีย สอง Mental Damage ครับ
เชี่ยห้าแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่มันเดิน
ห้าดอกแล้ว
เดินเข้ากองไฟจริงๆ ไอ้ยี่หัวสัตว์
ห้าดอกแล้ว
พี่วัดไปต่อหรือพอแค่นี้ผมว่าอันสุดท้ายดี
ไอ้ยี่หัวสัตว์
ยังพอไหมยังพอมีเหลือไหม
โหด
ถ้าสอง mental damage อะเรียบร้อย
ตาย
หรอ
ตอนนี้พี่อยู่ไหนเนี่ย
ดูนั่น
โอ้โห
อยู่ในนรก
เฮ้ยแล้วอยู่ใกล้น้อง
ใช่
มกด้วยเฮ้ยพี่ต้องเดินเพื่อให้พี่ได้วาร์ปเว้ย
เออ
พี่จะเดินอีกไหม
พี่ต้องไปเว้ย
เพราะว่าพี่ไม่ไปอ่ะพี่
คำถาม
พี่ไม่ไปพี่ตายแน่
ก็ตายอยู่ดี
พี่จะเดินอีกไหม
ไม่ได้ด้วยนะ มีแฮม
เฮ้ยผมว่าหมดแล้ว
มันให้ take take รัวๆ
เรื่องร้ายๆเนี่ยหมดแล้ว
อ่ะไป
land ครับ
เออ Land of Ruin
ถ้าเกิดจบ turn ที่นี่ จั่ว top tile แล้วก็ย้ายแล้วก็เสียหนึ่ง
อ่าย้าย ย้าย
mental damage
ย้ายยอมยอมยอม
เฮ้ยหนึ่ง mental
มันยังไงก็ต้องจบแล้วแหละ
ยอม
จบที่นี่เพราะ
รอด
เดียว
ใบที่
รอดยัง
ใช่ใช่
สี่
ยังอยู่ยังอยู่
อ่ะ
หนีไป
อยู่อยู่ไม่ต้องมองยังอยู่ยังไม่ตาย
basement ด้วย basement ด้วย
แป๊บนึงนะ ผม ผมขอฝังก่อน สี่ใบนี้ฝังนะครับ พอฝังเสร็จปุ๊บ เปิด basement เจอ
แล้วมันมี
Dark Altar ครับใน basement
โอเคไม่มีอีเวนต์
ขอวางติดกันไปเลยเนาะหรือว่ายังไงอยากวาง
โอเค
เอาวางติดกับไอโอเปเรตอ่ะ
ไง เมื่อออกจาก Dark Dark Altar นะครับ สามารถวาง figure ไว้บน Upper หรือ Ground Floor ได้ warp ได้ครับห้องนี้
อืม
warp มา Upper หรือ Ground Floor ที่มีผี สอง ตัว ก็คือพี่ warp มา Entrance Hall ได้เลย
อ๋อยังไม่มีผีสองตัวอยู่
ใช่แต่มาอยู่นี่ได้ แล้วก็ตัวพี่ warp ไปอยู่นู่นหนึ่งทอยพี่หนึ่ง die
โอ้โห
พี่เสียหนึ่ง toil of mental damage
โอ้โหเชี่ยเอ้ย
อาจจะได้สูงพี่ก็ไม่ต้องเสียไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เหลือเท่าไหร่
หมดแล้ว
ต้องศูนย์เท่านั้นเหรอ
ศูนย์หรือหนึ่งก็ยังได้
ศูนย์หนึ่งยังได้อยู่
เออศูนย์หนึ่งสอง The Helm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 
The Hem The Hem
Member แบบองครักษ์ขึ้นไปดูต่อเนื่องได้เลยไม่ต้องรอ ส่วน Subscriber และชาวบ้าน สอง รอไปก่อนนะจ๊ะ
Attack ด้วย Special Rule นะครับ
โอ้โห
<laughs> คนที่รู้ตัวแล้ว โอ้โหแล้ว
เหี้ย
แมวมี knowledge แปดฮะ
แล้วก็โนเลครับ
ค่ะ
ปลุกมันขึ้นมา
ลุกอีก epic
Invoke
ผี epic แน่เลย
มีอยู่ตัวเดียวครับ
ใช่ อีก๋อย
อีก่อยเกิดครับ Chambermaid